เหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยสะดุ้ง การโพสต์ข้อความของ อ่ำ อัมรินทร์ ที่ฟาดปมสิทธิมนุษยชน และการตอบกลับของ เจ เจตริน ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์อย่างร้อนแรง วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อดารารุ่นใหญ่ อ่ำ อัมรินทร์ ที่มีผู้ติดตามมากมายได้ออกมาโพสต์ข้อความที่ฟาดปมสิทธิมนุษยชนกับการแสดงความคิดเห็นของเจ เจตริน ที่เป็นดาราที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง อ่ำ อัมรินทร์ได้โพสต์ข้อความที่สร้างความสงสัย และการต่อยอดความคิดเห็นในโลกออนไลน์การโพสต์ของเขาได้ระบุว่า สิทธิพ่อสิทธิแม่มึงดิ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เฟซบุ๊ก การตอบกลับของเจ เจตริน ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า พวกแม่งดัดจริต ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรง อ่ำ อัมรินทร์ไม่ได้เหลือเกินและก็ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ของเจ เจตริน โดยใช้ภาพ ลิงตัดผมหน้าม้าสวมชุดนักเรียน เพื่อแสดงความคิดเห็นต่อการตอบกลับของเจ เจตริน ซึ่งทำให้เจ เจตริน ก็ต้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับอีกครั้งว่า คล้ายๆ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองคนที่เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงในโลกออนไลน์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่นี้เท่านั้น การแสดงความคิดเห็นของทั้งสองคนนี้มาจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการที่กันจอมพลังใช้รถแห่เปิดเสียงหลอนในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งถูกต้องการว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน และอาจสร้างข้อเสียเปรียบให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลก การแสดงความคิดเห็นของ อ่ำ อัมรินทร์ และเจ เจตริน ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือด ในโลกออนไลน์ ทั้งจากกันจอมพลัง และแฟนคลับที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันและบุคคลในวงการบันเทิงที่สนใจประเด็นบ้านเมืองทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรง และมีการต่อยอดความคิดเห็นอย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีการติดตามอย่างรุนแรง และมีการแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากจากชาวเน็ตและผู้คนในวงการบันเทิง เรื่องนี้ทำให้เราเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์มีผลกระทบต่อสังคม และวงการบันเทิงอย่างรุนแรง ทำให้เราเห็นว่าการแสดงความคิดเห็นในยุคของโลกออนไลน์นี้ ต้องมีความระมัดระวังและความเข้าใจในเรื่องของสิทธิมนุษยชน และการเผชิญกับความคิดเห็นแตกต่างกันในโลกออนไลน์ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ และการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้คืออะไร มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร มาฝากความคิดเห็นให้กันเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้าใจกันในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์ด้วยกัน